ยังไม่จบครับ
เมื่อกี้แค่ออเดิร์ฟใช่ไหมฮะอ่า
ถูกต้องเพราะว่าเราบูชาพระพุทธมิ่งมงคลครับปีนี้ต้องยิ่งใหญ่ต้องใหญ่กว่าทุกปีและเป็นที่ประทับใจติดตาตรึงใจกับชาวมุกดาหารทั่วทั้งจังหวัดครับที่จะบอกกล่าวให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าต้องมามุกดาหารครับ
ครับ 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 เอาละครับแล้วก็สำหรับการแสดงชุดต่อไปพร้อมอยู่แล้วครับพี่ทีมครับมาพร้อมแล้วครับเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงเซิ้งดอนตาลครับ
ใช่ครับ แต่ละอำเภอครับเชิญได้เลยครับเซิร์ฟดอนตาลไปด้วยกัน
ไปเลยครับด้านหน้าเลยนะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับแต่ละอำเภอที่อยู่ในงานของเราด้านหน้าครับเราไปพร้อมกับลูกๆครับ
อ่าขอเรียนเชิญเลยครับเราร่วมสนุกด้วยกันม่วนซื่น
แล้วก็ดูมาว่าตอนนี้อำเภอไหนมาเยอะสุดในงานของเราแล้วพี่ครับ
ถูกต้องครับ
มาช่วยกันนำครับ
เรามีเก้าอี้ให้นะครับสามารถเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมีเจ้าหน้าที่นำเก้าอี้มาให้นั่งชมแสงสีเสียงแต่ตอนนี้นางรำครับเราเซิร์ฟไปด้วยกันต่อครับ
ผมว่าไม่นั่งแน่ๆนะครับอ่ะเปิดต่อครับพลังยังเหลือพลังยังเหลือครับตอนนี้ผู้นำเชิญครับนำโดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนะครับตอนนี้ครับอ่าเนี่ยความเชิญสำคัญได้เลยนะครับตอนนี้ครับ
ขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนะครับ
โอ้โหตอนนี้ชุดสีเหลืองไม่รู้อำเภอไหนแหละแต่เราชอบมากเลยข้างหน้าเวทีครับชุดสีเหลืองสบายสีแดงครับ
ยังคงอยู่ในแถวอยู่ครับชุดนั้นขอบคุณมาดามเพียรด้วยนะครับวันนี้มาสร้างสีสันให้ชาวมุกดาหารครับแล้วก็ยังเซิร์ฟดอนตาลไปกับชาวมุกดาหารทุกคนด้วยด้านหลังครับด้านหลังเซิร์ฟก่อนกลับหน่อยยกไม้ยกมือได้ครับยกมือหน่อยด้านหลัง
เซิร์ฟรวมกันด้วยนะครับที่อยู่หน้าถนนของเรานะครับบริเวณลานไม่ยากแห่งนี้นะครับ
ด้านหลังไปด้านหลังครับโบกไม้โบกมือได้นะ
ขาเดินลงไปตอนนี้ไม่ได้ลงไปต้องเดินเข้ามาแล้วตอนนี้
เข้ามาได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับเรามีเก้าอี้นะครับอยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้ทีมงานของเราเรามาจัดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเรายังเหลือการแสดงยิ่งใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับ เราหาตำนานเมืองมุกครับสุภาพมิ่งมงคลก็มีศรีมุกดาหารครับต่อไป
และนอกจากนั้นครับยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินวันนี้พบกับเต๋าภูศิลป์ครับ
ใช่ไหม แสดงว่าที่อยู่ในแดนเซอร์ที่คุณเต๋าหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องเลยวันนี้เรามาเป็นแดนเซอร์เต๋าภูศิลป์กันเต๋าภูศิลป์จะพาเที่ยวช่องอีสานโดยเฉพาะมุกดาหารบ้านเราครับ
คุณคุณครับหันไปทางซ้ายมือตอนนี้ประชันกันแล้วครับระหว่างท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารกับมาดามเพียรครับ
บอกเลยครับว่าท่านนายกสุดยอดมาก
สุดยอดมากครับนี่ครับ เป๊ะทุกท่าจริงๆ นางงามท่านใดยังอยู่นะครับวันนี้เรามีเต้นบาสโลด้วย
ใช่ครับขออนุญาตเรียนเชิญนางรำทุกท่านที่บริเวณลานหลวงตายอดครับเราจะเต้นบาสโลนะครับสร้างความสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับไปกับศิลปินเต๋าภูศิลป์ครับ
แล้วจะอยู่ในมิวสิกวิดีโอของเต๋าภูสินครับ ถ่ายทอดนะ เผยแพร่ทั่วประเทศเลยครับ
ถูกต้องครับเราจะเก็บภาพอันงดงามนี้ไปในมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของเต๋าภูศิลป์ด้วย
ตอนนี้ผมว่าบนเวทีก็สนุกด้านหน้าก็สนุกด้านข้างแฟนกระยิบระยับไปหมดครับพี่ดูครับตอนนี้
แล้วนะครับ ตอนนี้เรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ท่านผู้ว่ามาแล้วครับ
ท่านผู้ว่ามาแล้วครับ
ท่านผู้ว่ามาแล้วครับ แม่
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าด้วยครับ
ครับมีคนบอกว่าท่านรองทำไมไม่ลุกครับ ท่าน ประชาชนบอกว่าท่านรองผู้ว่าต้องลุกไปด้วยครับ ต้องไปเติมด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยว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 
ยังครับ เราแถมให้อีกรอบครับน้องๆยังอยู่บนเวทีนะฮะ น้องๆยังอยู่บนเวทีเราแถมให้อีกรอบหนึ่งอ่า นางรำเหนื่อยหรือยังครับมุกดาหาร ยังนะ
เดี๋ยวนะไม่ใช่อะไรหนองสูงยังไม่มาเลย
ถ้ายังต่อกันเลย น้องน้องสูงอยู่ไหน
หนองสูงอยู่ไหนยกมือ
ขออีกรอบหนึ่ง
ดอนตาล ดอนตาลอยู่ไหนครับดอนตาล
ขออีกรอบหนึ่งแล้วจะได้พบกับเต๋าภูสินทร์เลยครับพี่
เอาโอเคได้เลย
อ่ะขออีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าเราจะบันทึกนะครับภาพประวัติศาสตร์นี้ลงมิวสิกวิดีโอของเต๋าภูศิลป์ on air ทั่วประเทศนะครับนี่คือความประทับใจและความยิ่งใหญ่ที่เราจัดขึ้นเป็นหนึ่งเดียวกันร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับ
อ่า อ่า พร้อมยัง
อำเภอคำชะอีอยู่ไหนครับ
ฮะ
เอาขึ้นเหลือสำนี
ไม่เป็นไรเอาต่อเลยเดี๋ยวเดินมาเองเดี๋ยวเดินมาเองถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป
อีกรอบอีกรอบ
โอ้โห ผมว่าเจอเดินขึ้นบูชาพระใหญ่แล้วเนี่ยว่าแข็งแรงแล้ว
มาเลยครับมาเลย
นางรำแข็งแรงด้วยนะ นางรำก็แข็งแรงมาก
ตอนนี้นะครับท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารบาดามเพียรหัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าเหล่ากาชาดไทยเลย
มีคนถามว่าแล้วท่านรองผู้ว่าราชการจะไม่ลงมาลำหน่อยเหรอ ตอนนี้ท่านกำลังตกลงกันอยู่ว่าจะลงมาไหม
ท่าน ปลัดจังหวัดเชิญได้นะครับ
ท่านปลัดจังหวัดด้วยนะครับ สนุกสนานครับวันนี้ อ่ะที่อยู่ด้านนอกเชิญนะครับหลังเข้ามาด้านในได้เลยครับพื้นที่ยังว่างเลยฮะ
ด้านหลังเชิญเข้ามา
ด้านหลังครับขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลย ตอนนี้เดี๋ยวให้เต๋าภูสิทธิ์ standby เต๋าภูสิทธิ์ standby เลย นะครับ
ย้อนไปเลยครับเลยอำเภอว่าใหญ่กลับยัง
มาแล้ว มาแล้วท่านนายกเหล่ากาชาดของเรามาด้านหน้าแล้ว
อ่าตอนนี้ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาด้านหน้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
มามาด้วยท่านผู้ว่าเข้ามาครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ
เอาหมดเลยครับ
แล้วก็คณะเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับ
หลังจากนี้เราก็จะเต้นบาสโลครับตามมือเต๋าภูสิทธิ์ของเรา นะฮะ เต๋ามายังเต๋ามายังครับเต๋าภูสิทธิ์มายังครับ มาแล้วนะมาแล้วนะเอาละเอาละ
เรียนเชิญนะครับคณะนางรำจังหวัดมุกดาหารทุกท่านครับบริเวณข้างหน้าเวทีนะครับ บริเวณลานหลวงตายอด
ประกาศหาเต๋าภูสิทธิ์มาหรือยังก่อน โอ้โห เนี่ย พระเจ้าเมืองมุกดาหารของเราเนี่ย เราสวยมาก อ่อนช้อยเหลือเกิน
หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับนางรำด้านหลังครับขยับเข้ามาด้านหลัง
ขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลยครับด้านหลังขยับเข้ามาเลย
ขยับมาเลยครับ ตั้งแถวรอ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเต๋าภูสินศิลปินของเราวันนี้จะมีการถ่ายทำเพื่อที่จะนำภาพไปลงมิวสิกวิดีโอครับ เราจะนำภาพพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับไปทำมิวสิกวิดีโอก็ขอเชิญเชิญครับ คณะนางรำครับไหนๆเดินทางมาแล้วมาที่หลวงตายอดเลยครับลานหลวงตายอดครับ
อ่าตอนนี้ดาราทุกคนเลยครับเรารวมตัวกันด้านหน้านะครับ นี่ผมซ้อมกันมาเลยปีครับผมอ่าเป๊ะมากคุณครับ ผมรวมไปถึงทั้งครอบครัวไม่ยาหาแล้วเรา
วันนี้ท่านเต็มที่ครับ อยากจะเชิญชวนทุกทุกท่านนะครับทั่วทุกสารทิศมาชมมุกดาหารของเรามุกดาหารเที่ยวได้ทุกฤดูครับและมุกดาหารมีเสน่ห์มากกว่าที่คิดด้วย
ใช่ครับ เรียกได้ว่าเป็น มิติใหม่ครับ ของการรำมุกดาหารครับและเชื่อไหมนี่อยู่กับใจทุกคนไม่มีได้สองมาเลยนะครับ
ด้านหลังมาเลยครับมาเลย
ด้านหลังเลยครับด้านหลังมาเลยฮะด้านหลังมาเลย เอาละศิลปินเรามาแล้ว
ดงหลวงกลับยังนะดงหลวง
เอาละครับ
อย่าเพิ่งไปไหน
ต่อกันเลยต่อกันเลยครับตอนนี้ศิลปินเรามาแล้วนะครับจะเชิญชวนทุกท่านนี่มาฟ้อนบาสโลปด้วยกันนะครับ
ถูกต้องครับทุกคนจำบาสโลปได้อยู่แล้วบาสโลปอยู่ในหัวใจ
จำได้แล้ว อ่า
วันนี้เต๋าภูสินจะพาชาวมุกดาหารทุกคน
อ่าเดี๋ยวรอซาวสักครู่นะครับรอซาวสักครู่
ท่านผู้ว่าไหวไหมครับ
ท่านผู้ว่าบอก